สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพาทุกท่านมาชมโคกหนองนาและสวนป่าบ่อที่ 3 ประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นะครับ เชิญชมเลยนะครับ อันนี้คือก้อนหินที่ผมขุดจากบ่อที่ 3 นะครับ บริเวณตรงนี้โครงการต่อไปไว้สำหรับสร้างศาลา นั่งพักชมวิวนะครับ อันนี้เชิญชมภาพกว้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมต้นไม้ที่ผมปลูกของบ่อที่ 3 เลยนะครับ ต้นแรกครับคือต้นอินจันทร์ครับ ต้นต่อไปครับคือต้นสักทองครับ ต้นต่อไปคือต้นกระโดนครับ ต้นปาล์มครับ ต้นขี้เหล็กครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ เป็นไม้ป่าหายากครับ ต่อไปครับ ต้นสักทองครับ ต่อไปครับ ต้นมะฮอกกานีครับ ต้นต่อไปครับคือต้นมะขามป้อมครับ ต้นต่อไปครับคือต้นมะม่วง พันขายตึกนะครับเอามาจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เพื่อนให้ผลมาผมมาเพาะแล้วมาปลูกเองครับต้นนี้ โตแล้วครับ ต้นต่อไปเลยครับ ต้นว่าดำยักษ์ครับต้นนี้ ปลูกไว้สำหรับเรียกนกนะครับ ผลรับประทานได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้นไม้แดงครับต้นไม้แดง ไม้แดงก็ถือเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ นี่ต้นยางนาครับ เป็นพญาไม้ เมื่อโตเต็มที่จะเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดนะครับ ยางนาเหมือนกันครับ ต่อไปครับด้านข้าง ผมจะปลูกต้นสักนะครับ อันนี้คือต้นสักครับ ต้นนี้ปลูกซ่อมครับ ต้นสักทองครับสักทองทั้งหมดเลยครับด้านข้างนี้นะครับ สักทองครับ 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 แต่ละต้นเนี่ยผมจะปลูกระยะห่าง ต่อต้นเนี่ย4 เมตรนะครับ สักทองครับ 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 ด้านหน้าปลูกสักทองทั้งหมดครับ นี่ต้นว่าดำยักษ์ครับ ต้นว่าดำยักษ์นี่ผมปลูกไว้ทั้งหมด4ต้นนะครับ นี่ต้นมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยครับ นี่คือต้นยางนาครับ นี่ต้นสักทองครับ นี่ต้นขี้เหล็กครับ นี่ต้นว่าดำยักษ์ครับ ต้นต่อไปครับคือต้นนนทรีครับ หรือเรียกว่าต้นอะลางนะครับ ต้นมะม่วงพันโชคอนันต์ครับ นี่พยุงไทยครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ต้นสักทองครับ ตรงนี้คือต้นสาธรครับ ไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมา นี่คือต้นมะพร้าวป่าครับ อันนี้คือต้นนนทรีครับ ต้นต่อไปเลยนะครับ ต้นสาธรครับ ไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ โตแล้วครับต้นนี้ ต้นต่อไปครับ ต้นสักทองครับ ต้นสาธรครับ ต้นต่อไปว่าดำยักษ์ครับ ต้นยางนาครับ 2ต้นเลยนะครับ ตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ